จ้าอยู่ฮันนะพี่สาวมาแล้ว
ก็จะไปนี่อย่างฮั่นหรอล่ะ
ก็จะถ่ายคลิปอีอ่ะ
เขาไปถ่ายคลิปอย่างนั้นที่อื่นมีก่อนเลย
เนี่ยเอามาเฮ้ยแล้วร้อนร้อนเนี่ยเกินเนี่ย
ก็ไปถ่ายในรถอย่างเก่า
บ่ได้เปิ้นเดือดร้อนหลายเตื้อแล้วเปิ้นแนะนำมาเขาต้องรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น
แนะนำมาอย่าง
FC แฟนคลับบอกว่าเมื่อใดก็พิษกันในรถเมื่อใดก็เป็นคอนเทนต์ในรถเปิ้นเฮือถ่ายบนหลังคาเพราะมันว่าอี
ไปถ่ายบนหลังคาว่าไปเลย
หยังถ่ายในรถเถียถ่ายบนหลังคาเนี่ยเอาเกิดมาได้แล้วเนี่ย
โอ้
มา
ย
เนี่ยคนขึ้นเดี๋ยวน้องจะขึ้นก่อนแล้วพี่มาต่อน้องนี่มันเป็นยากเดี๋ยวขึ้นนี่
อุ้ยเงียบไปเลยบัตรถ่ายบัตรถ่าย
มานี่เอาขึ้นเดี๋ยวก่อนเอาที่ปีตุ้มโอ้ย
บัตรถ่ายกับบัตรถ่ายอะ ก็บัตรถ่ายอย่างใดอะ
ปีตุ้ม กะเกิดไม่นี่เราเนี่ย
ก็หูแล้วเกิดมีเนี่ยแต่ให้คุณไปอย่าไปถ่ายอย่างบนหลังคาให้หน่อย
เดี๋ยวเข้าใจก่อน ปี้ปะก่อนปะแฟนครับตักก่อน
อุ้ย
ปะแฟนครับตักก่อน
เขามาถ่ายนี่อย่างในรถล้ำเหลือกับเสียงมันชัดเจนเหรอในรถไผ่จะมารบกวน
เราต้องเปลี่ยนสถานที่เราต้องถ่ายบนหลังคาบนตู้คอนเทนเนอร์ขึ้นหลังคาเลย
โอ้ ย
อีปีขึ้นก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วกูไปขึ้นกูจะตกแค่อย่างมึงพอน้ำหนักกูเนี่ยพอตัวกูเนี่ย
เปิ้นฮื้อปีขึ้นก่อนแล้วเปิ้นจะตุ้มมืออ่ะ
อุ้ย คาน ขึ้นบนหลังคงหลังคา
เดี๋ยวเปิ้นจะตุ้มก้นอ่ะ
ขาสั้นมุดกูเป็นโรคหัวความสูงเนี่ย
เดี๋ยวน้องจะนี่ก้อยขึ้นกับมันไปยากจังเมื่อใดก็ทายในรถเมื่อใดก็ทายในรถทายตั้งอื่นพ่อง
กูบัตรใดนะ
ทำเพื่อแฟนคลับทำเพื่อ FC เธอต้องทำได้สาว2,000โอเด็ดห้ามถ่ายในรถไป
เฮ้ย กูนี่อีเฮ้ย ต้องมาเอาใจคนนั้นคนนี้
ไม่ใช่เพื่อคอนเทนต์นะพี่โอ้ย้
โอ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยแล้วก็ไปยืนบนหลังคาโอ้กูได้ตึกยะอ่ะ
ไม่ใช่พี่
กูได้ตึกยะ
เอาตีนอย่างนี้แล้วก็พักลงเตื้อ
กูได้ตึกยะ
เดี๋ยวเขาก็ไปเถียงกันบนปุ้น
ไปเทียงอย่างบนกูนะเฮ้ยกูไกล
เถียงปุ้น มาใจขึ้นแหละ
ยังไม่เอาใจคนอื่นเยอะเดี๋ยวไปขึ้น
ขึ้นแหละ
เอา มึงขึ้นไปก่อนเอากูอยู่ลุ่มอ่ะ
แล้วขึ้นแล้วไผ่จะตุ้มก้น ไผ่จะตุ้มก้น
ใกล้กูยังได้เนี่ย ใกล้กูว่าถ่ายในรถอย่างเก่านะ
ปะอ๋อ มีคนแนะนำเหรอ
โอ้โหฝ่ายเจ้าเถอะแนะนำเป็นหมื่นเรื่องพุ่นพี่สาวยังมาใส่บิ๊กพี่สาวยังไปถ่ายที่อื่นน้ำตกภูเขาทะเลไปอย่างไรอ่ะ
ขึ้นก่อน ปีขึ้น อันนี้แปลกใหม่พี่เขาถ่ายบนตู้คอนเทนเนอร์หรือว่าขึ้นหลังคาเลยไป
อ่ะมึงขึ้นก่อนกูบอกขึ้น
เดี๋ยวเปิ้ลจะตุ้มก้น
อ่ะกูอยู่ลุ่มก็ได้กูพลิกกับมึงลุ่มก็ได้
น้องจะตุ้มก้น
กูจะพลิกกับมึงลุ่มก็ได้กูบอกไปก็ได้รำคาญ
ถ่ายคลิปไป
ปะทายละขึ้นไปขาประชันยังน่ะกูปิ้งตกมาไผ่ยังรับผิดชอบอุ้ยน้ำหนักกูเป็นร้อยกว่า
เป็นอย่างขึ้นตั้งแต่โอ้ย คอนเทนต์ใหม่พี่เดี๋ยวไป
คอนเทนต์ใหม่เมื่อยัง
พังเดือดเตื้อเดี๋ยวไปเดือดบนพุ่นไปเถียงกันบน
ขากูสั่นหมดแล้วเนี่ย
บาใจพังพิษกันเตื้อเดี๋ยวเขาสองคนไปพิษกันบนพุ่นปลาขึ้น
บาพิษกูก็จะพิษกับมึงกูอู้รักความจริง
ไปขึ้น
รำคาญ
ก้อยนี่
ขากูสั่นหมดเนี่ย โอ
ไป้
ย มาเอาแล้วบอกบาทายแล้วบอก
นี่ ยำนี้มา
เนี่ยมันลงคงเข่งนี่มาเนี่ยมาโต๊ะขั้นยังไง
ไปยืด
ว่าไปเลย
พังเตื้อ
สั่น
พังโมโหพังแปลงหน้าแดงเตื้อ ห้างแปลงกิ้วยังดาราตลกตั้งเตื้อพังเตื้อไปขึ้นไปก่อน เดี๋ยวค่อยพี่กับบนพ่อ
มึงขึ้นไปปอกูบอกขึ้นแล้วบอกูอยู่ลุ่มเนี้ยอ่ะมึงเอิ้นมาเลยมึงจะพลิกเรื่องอย่างมึงเอิ้นมาเลยอ่ะ
แล้วจะเถียงใครใดแล้วจะเถียงใครใด มันไปดูตั้งอย่างพี่
มึงขึ้นไปก่อนอ่ะมึงขึ้น
กับพี่บอกว่าเวลาถ่ายกล้อง
เออมึงขึ้นก่อน
มันมาได้สโคปอีกอ่ะ
เออกู มึงขึ้นไป
ปีคืนเปิ้นเอามาฮื้อแล้วปีคืน
มึงขึ้นกูบอกขึ้น มึงขึ้นไปเลย
ปีคืน
มึงขึ้น
อู้บะเคียมแล้วฮะ
มาเคียงยายมึงนะสมอง70ไผ่บอกขึ้นไปบนหลังคาก็จะขึ้นไปตัวเปิ้ลเปิ้ลบอกขึ้นไปตกน้ำมึงอีกไปตกน้ำ
ปี บาจายเปิ้นบอกเมื่อใด
บอกขึ้นไปลงเรือมึงจะลงเรือ
เมื่อใดก็ทายในรถเมื่อใดก็ทายในรถก็ขึ้นบนหลังคาไป
กันแล้วมึงไปเชื่อเปิ้ลนี่อย่างนะมึงขึ้นไปอ่ะถ้ามึงเชื่อเปิ้ลอ่ะไปกูจะอยู่ลุ่มนี่กูจะเถียงลุ่มนี่กะ
แล้วจะเถียงกันใดอ่ะ เสียงมันไปเต้ากันหยัง
บ้ากูจะเถียงลุ่มเนี่ยมึงขึ้นไปบนเลยมึงไปยืนด่าบนกูเลย
อู้บักเคียมอ่ะ เข้าใจก่อนนี่เดี๋ยวนี้
กูเข้าใจ ว่าจะขึ้นไปถ่ายคอนเทนต์ใหม่บนหลังคาแต่กูขึ้นมาได้เฮ้ย
ขึ้นมาขึ้น
สมอง70เชื่อเปิ้ลไปเลยเฮ้ยกูมาเฮ้ยกูมาถ่าย
เรื่องยังปูเท่านะฮะอันนี้ก็ไม่ยอมขึ้นปูเท่าแล้วก็ไม่ยอมออกรำคาญ